จากที่รายการรถปลดทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือพระสมุทรเจดีย์และสะพานข้ามเกาะผีเสื้อที่ชุมชนบ้านเจดีย์ตำบลปากคลองปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ โดยดำเนินการล่าช้ากว่ากำหนดมานานถึง3 ปีหลังจากนั้นชาวบ้านบอกว่ายังไม่มีความเปลี่ยนแปลงทีมงานจึงลงตรวจสอบอีกครั้งว่าติดขัดปัญหาอย่างใดอยู่ จากการตรวจสอบภายในโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือพระสมุทรเจดีย์และสะพานข้ามเกาะผีเสื้อสภาพโดยรวมยังคงเดิมไม่มีความเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนื่องจากผู้รับเหมารายล่าสุดทิ้งงานเพราะไม่ได้รับค่าว่าจ้างทำให้การก่อสร้างเสร็จล่าช้ากว่าสัญญาที่ทำกับทางเทศบาลตำบลพระสมุทรเจดีย์เอาไว้ ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้นะครับพยายามที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือในการซ่อมแซมสะพานแห่งนี้ให้แล้วเสร็จแต่ปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีใครเข้ามาเหลียวแลทำให้สะพานแห่งนี้ยังไม่มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ชาวบ้านในย่านนี้เปิดเผยว่าในขณะนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่อยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลงมาตรวจสอบการใช้เงินของหน่วยงานที่จัดจ้างโครงการนี้เนื่องจากความล่าช้าทำให้ชาวบ้านสงสัยว่าจะมีการดำเนินการสร้างต่อให้เสร็จหรือไม่หรือจะปล่อยให้ชาวบ้านรอคอยทั้งน้ำตาเช่นนี้
ไม่เคยได้รับคำตอบ อย่าถามว่าเคยเข้าไปถามไหมเราถามตลอด แต่คำตอบที่ได้คือไม่มีเลยคือตอนนี้ผมอยากให้สตง.ลงมาดู ให้ปปช.ลงมาดู ว่างบภาษีที่ลงไปเนี่ย เกือบ20 ล้านเฉพาะท่าเรือกับสะพานเนี่ย แล้วมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยมันใช้งานอะไรก็ไม่ได้ แล้วท้องถิ่นเองก็ไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ดำเนินการ
บรรยากาศร้านค้าในย่านนี้เริ่มเงียบเหงาลงไปทุกขณะประกอบกับความหวังที่ว่าโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือจะเสร็จซึ่งกินเวลายาวนานกว่า3 ปีแต่หลายๆร้านก็ยังคงอดทนเพื่อรอวันที่โครงการดังกล่าวจะเปิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เจ้าของร้านเบเกอรี่บอกกับรถปลดทุกข์ว่าหากปล่อยปัญหาการก่อสร้างล่าช้าเรื้อรังออกไปเช่นนี้ผู้ประกอบการในพื้นที่จะได้รับผลกระทบทั้งหมดเนื่องจากรายได้หายไปเกือบ 90% หนี้สินที่มีก็เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ไม่มีรายรับเข้ามาเลย
เมื่อก่อนท่าเรือมันมาก็ ท่าเรือมันอยู่คนก็คึกคืนคนผ่านไปผ่านมาเยอะเดี๋ยวนี้ท่าเรือทำใหม่แต่มันยังไม่เสร็จ คนก็หายหมดนะครับ มันหายไปประมาณ 80-90% มาถ้าเอามามันก็มีคนหลงมาแค่นั้นนะครับที่ว่าคนจะผ่านมันผ่าน เป็นคนค้าขายที่นี่ก็คือว่าเศร้าอะครับมันไม่ยอมเสร็จสักทีก็อย่างก็รอมาหลายปีอะครับรอมาหลายปีแล้ว มันก็ไม่ยอมเสร็จสักที ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันจะเสร็จอยู่แล้วแต่เขาไม่ยอมทำให้มันเสร็จอย่างเงี้ยครับเราก็รออยู่ครับครับ